วันนี้รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าผิวพรรณของผมก็รู้สึกเริ่มขาวขึ้น ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้น การเรื่องความจำก็เริ่มจำได้มากขึ้นบ้างเล็กน้อย แล้วก็ผิวพรรณใบหน้าผมก็รู้สึกแห้งขึ้น แต่อาจจะ ก็มีความเหลือความมันอยู่ตรงส่วนจมูกเล็กๆน้อยๆแต่ก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นทีละ step อะค่ะ
ค่ะ อันนี้เดวิดมาหาคุณหมอด้วยปัญหาอะไรบ้างคะ
ก็มีปัญหาด้วยเรื่องความจำ
อาการ ค่ะ
เรื่องสิวแล้วก็เรื่องระบบการขับถ่ายหรือการเผาผลาญแล้วก็เรื่องการนอนหลับแล้วก็เรื่องระบบร่างกายของผมด้วย
ตอนนอนหลับตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ ช่วงณตอนนี้นะคะก็การนอนหลับก็รู้สึกนอนได้ลึกขึ้นนอนได้สบายมากยิ่งขึ้นเลย
นอนหลับลึกค่ะนอนหลับสบาย
อืม
ค่ะ
แล้วการเผาผลาญล่ะคะ
นะคะ
ก็ผ่านรู้สึก ดีขึ้นช่วงนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเวลาขับถ่ายก็รู้สึกได้ตามเป็นปกติรู้สึกได้เข้าห้องน้ำได้บ่อยขึ้นมากยิ่งขึ้นจากที่ผ่านมานานๆเข้าทีเดี๋ยวนี้ก็เริ่ม ปรับได้เป็นปกติบ้างแล้วอะค่ะ
ค่ะก็คือการขับถ่ายดีขึ้นอันนี้เห็นได้ชัดเลยเนาะเรื่องขับถ่าย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะมีคนทักไหมคะ
ก็อุ๊ยก็ทักไลน์ก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือญาติๆนี่เขาทักว่าช่วงนี้ ผิวขาวขึ้นเยอะมาก
ฮัลโหล
ผิวสว่างนะคะเห็น
เลย ใช่
อ่ะ
ค่ะ
ได้ชัดนะคะ อันนี้ทำคอร์สอะไรไปคะ
ทางคอร์ส
โอ้ลุงจะมาแปลงกันลุงได้
เดี๋ยวนะ
สุขภาพใช่ไหมคะ
เพื่อสุขภาพวันนี้อะค่ะแล้วก็เรื่องความทรงจำด้วย
ก็เรื่องความจำนะคะอันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
อืม แล้วอันหมูแอร์เอเชียก็เหมือนกันนะคะ
อ๋อวันนี้มาทำเป็นครั้งที่3แล้วอะค่ะ
ค่ะก็คือผ่านไป2ครั้งแล้วเป็นผลมา 2ครั้งนะคะ
ครั้งแล้วใช่ ค่ะ
รู้จักคุณหมอจากที่ไหนคะ
อืม
ก็โดยความจริงผมตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้จักอะไรมากแต่พอดีพวกญาติๆหรืออีของผมเนี่ยไป
อืม
ค้นหาข้อมูลใน Social Media คือเคยติดตามเรื่องนี้มานานแล้วล่ะจนวัน
เอาไปให้ช่วยได้นะ
เรื่องฝังเข็มค่ะ
หนึ่งเขาก็เลยแบบว่า
อืม
อยากเชิญผมให้มา
ความจริงก็
ด้วยมาที่นี่เพื่อมาดูเรียนการเรียนรู้ว่าเป็นยังไงที่นี่เขาทำยังไงกันจนแบบตัดสินใจ
มันก็ นั่นเนาะ
ก็ให้ลองมาลองทำดูอะค่ะ
ค่ะ ถือว่าประทับใจไหมกับการฝังเข็ม
ช่วยมันได้นะ
ก็ประทับใจก็ประทับใจจริงๆอะครับให้รู้สึกว่าอาการผมก็ดีขึ้น
มันติดก็เหมือนว่ามันก็
ค่ะ
เห็นชัดมากเลยทีเดียวอะค่ะ
ต้องอยู่ต่อไปแหม เด่น
ค่ะประทับใจเนาะ
วันนั้นเอามาวันนั้น
ค่ะ
ไอ้
น่ะมาวันที่นะมาวันเนี่ย
ได้ทำคอร์สอะไรไปคะ
อ๋อนี่เพิ่งผมเพิ่งทำคอร์สเกี่ยวกับเรื่องความทรงจำอะค่ะ
เป็นยังไงบ้างเจ็บไหมคะ
ก็ไม่ค่อยเจ็บมากแต่จะมีแค่บางจุดที่อาจจะเจ็บ sensitive บางจุดเท่านั้นเองอะค่ะ
ไม่เจ็บจนเกินไปเนาะ
ใช่ค่ะไม่เจ็บเกินไป
โอเคขอบคุณค่ะ